จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย และมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราบไหว้กันมานาน คืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช และเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น วัดล่องขุน ดอยตุง ภูชีฟ้า เชียงแสน แม่สาย น้ำตกขุนกร แต่ก็มีสถานที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ที่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ คือบ้านดำนางแลค่ะ บ้านดำนางแลนะคะ อยู่ที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนางแล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ห้าร้อย เมตรนะคะ บ้านดำนางแลเป็นบ้านของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ยังไม่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่นักท่องเที่ยวก็สามารถมาเยี่ยมชมบ้านของท่านได้นะคะ
บ้านดำนางแลเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในจังหวัดเชียงราย เพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม บ้านดำตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่ร้อยสิบสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ไปประมาณ สอง กิโลเมตร สำหรับการเดินทางไปบ้านดำ ขับรถจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ ตรงไปเลยบริษัทเป๊ปซี่ไปประมาณ สองร้อย เมตร เจอป้ายบ้านแม่ปูคา หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซอยหนึ่ง ขับรถเข้าซอยตรงไปเรื่อยๆ ขับไปจนเจอป้ายบอกทางไปบ้านด็อกเตอร์ถวัลย์ดัชนี แล้วเลี้ยวซ้าย แล้วก็ขับตรงไปจนเจอบ้านดำ
ค่ะ ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภายในพระวิหารนะคะ เชิญชมท่านในเลยค่ะ
อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายศรีและนางบัวคำดัชนี เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสี่คน มีบุตรชายหนึ่งคน บ้านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี เป็นบ้านส่วนบุคคล ตัวบ้านจะมีทั้งหมด สามสิบสอง หลัง ในพื้นที่ สามสิบเก้า ไร่ เป็นเอกลักษณ์ของท่าน คิดเอง ออกแบบเอง บ้านอาจารย์ถวัลย์สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่ อาจารย์ถวัลย์เปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชม โดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวาง เห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ ภาษาต่างประเทศ ที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมาย และนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ประวัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ นับแต่เรียนสำเร็จชั้นมัธยมที่จังหวัดเชียงราย อาจารย์ถวัลย์ได้เข้าเรียนศึกษาที่ โรงเรียนเพาะช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงราย และเป็นนักเรียนเพาะช่างดีเด่น ด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำ ฉับไว ภาพวัดเบญจมบพิตรได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาติ นครโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น และแสดงในนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยแห่งชาติประเทศไทย
ค่ะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เยี่ยมชมโดมที่อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะ ได้สะสมของไว้ในที่ในโดมนะคะ เชิญเที่ยวด้านในเลยค่ะ